ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมช่อง BNT Siripong นะครับ วันนี้ก็ เป็นวันนัดหมายครับกับลูกค้าครับ จะต้องนำการเอาเสาครับไปส่ง เสาที่เราหล่อไว้นะครับ เสากลมครับ เสากลมขนาด หน้า 18 ครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 18 เซน แล้วก็ ความยาว3เมตร50เหล็กที่ลูกค้าสั่งเป็นเหล็ก3กลมครับ อะไร <laughs> อะไรครับ โอ้ไก่ปูนั่นนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการเอาเสาขึ้นรถครับทีนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเอาเสากลมไปส่งเราต้องทำยังไงบ้าง
Okay.
โอเคครับ ไปกันเลย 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 ไปกันเลยไหมที่ทำอะไร ที่ทำอะไร ครับเคนเหรอ
Okay.
โอเคครับ หลังจากที่ทำการ แกะแบบแกะอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเอาขึ้นรถครับทีนี้ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเอาเหล็กนะครับ เหล็กต่อเข้าไปตรงบริเวณที่เราใส่ขาไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะ จากนั้นเอาเหล็กต่อเข้าไปครับ พอต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาโซ่ครับคล้องกับเครนครับ แล้วก็ยกขึ้น จากนั้นก็หาไม้หนุนครับ ทีนี้ไม้หนุนเพื่อเราจะคล้องโซ่เข้าไปที่ตัวเสาเลย การจัดเรียงการวางขึ้นรถนะครับ ข้อควรระวังก็คือ อย่าให้มันกิ้งครับ กิ้งไม่ได้ครับ ถ้ากิ้งเนี่ยตกรถเลยครับ
Okay.
ไม่งั้นก็ทับเล็บครับ เราต้องหา อะไรมาลองครับ ก้อนหินก็ได้มาหนุนไว้ก่อน เพราะว่าเราจะมัดอีกรอบหนึ่ง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการเอาเสาขึ้นนะนาที ทำอะไรนะ ต่อไปก็จะเป็นการมัดครับเดี๋ยวเตรียมเชือกมาแล้วจะทำการ มัดครับทีนี้ มัดตรงตีนเสาครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเอาเสาขึ้นต่อไปก็จะเป็นการมัดครับ
Okay.
เราก็จะนำเชือกครับเชือกมามัดครับ ของเสาทั้ง3ต้นนะครับเข้ารวมกันทั้งหมดครับ ประมาณสัก2รอบครับ2รอบพอ จากนั้นครับเราก็ทำการ คล้องเชือกลงไประหว่าง แนวเสาสองต้นนะครับ ระยะห่างของเสานะครับจะมีช่องห่างของเสาเราสามารถ เอาเชือกนะครับ คล้องลงแล้วก็ ดึงครับภาษาอีสานเขาเรียกว่ายักครับ
Okay.
ดึงให้มันแน่นครับให้เสา2ต้นมันติดกัน ทำทุกช่องครับถ้ามี เยอะนะครับถ้ามีเยอะๆถ้ามีหลายๆช่องเราต้องทำทุกช่องนะครับ เมื่อทำการ คล้องยักดึงเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ทำการมัดเก็บครับทีนี้มัดเก็บปลายเชือก ให้มันแน่น โอเคครับแล้วก็มัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็โทรหาลูกค้าครับทีนี้เดี๋ยวเอาเสาไปส่งเดี๋ยวลูกค้ามาอยู่บ้าน
Okay.
2,000 years later.
โอเคครับไปกันเลยครับทีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าอยู่บ้าน เดินทางครับ
A few minutes later.
โอเคครับถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วนะครับผม บ้านสายปัญญาครับบ้านสายปัญญา ตำบลเซกาอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬครับ
Okay.
เราทำการส่งเสากลมนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในครับดูทางแล้วน่าจะเข้าไปได้อยู่ แต่จะออกมาได้ไหมนี่เป็นเรื่องหนึ่งครับ
ไม่ได้แดกผมหรอก
โอเคครับวิธีการเอาลงครับก็ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายครับก็คล้องเลยครับทีละต้น ปกติคล้องทีละสองครับแต่ เราจะได้ แต่ปัญหาคือเราไม่ได้เอาไม้หนีบปลายเสามาด้วยครับเลยต้องเอาลงทีละต้น
Nope.
โอเคครับ พอลงเสร็จแล้วเราก็ต้องหาอะไรมาหนุนรองครับไม่ให้มันกลิ้งนะครับ เดี๋ยวมันจะกลิ้งไปทับ เล็บครับ เสาที่เรานำมาก็เป็นเสา3 เมตร 50ครับเสากลมเหล็กที่ลูกค้าสั่งก็เหล็กกลมครับเหล็ก3เต็ม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเอาเสามาส่งนะครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมช่อง BNT Siripong นะครับไว้มีโอกาสหน้าเราจะไปที่ไหนต่อก็ขอให้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับผมแต่วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ